มื้อนี้ตื่นขึ้นมากินกาแฟกาแฟเรียบร้อยแล้วก็ว่าสิเฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูคิดว่าสิอ่อม อ่อมปลาดุกเนาะ เพราะว่าข้อยมีข้าวเหนียวนะ คันกินแนวอื่นก็กับข้าวเหนียวมันสิบ่แซ่บ อ่อมปลาดุกแบบใส่น้ำอุจุพอส่ำหนึ่ง พอดีบักบวบ บักบวบก็อั่นหลายหลายกินก็บ่ทันพี่น้อง ใหญ่เร็วจนว่าคราวเดียวก็ใหญ่ บักบวบปลูกเองอะนะ ข้อยมีบักบวบกับบักน้ำเต้านี่ล่ะ ข้อยสิฝานบักบวบซะก่อน ฝานบักบวบบักน้ำ ใส่ส่ำมะปีผักนี่ล่ะพี่น้อง อาศัยกินผักไปนำนะ มื้อนี้บ่มีลูกค้าก็ได้เฮ็ดกับข้าวแบบสบายใจ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบ่ต้องฟ้าวหยังก็ได้ถ่ายคลิปไปนำ เราก็สิได้งานสองอย่างเนาะ ถ้ามื้อใดมีลูกค้าข้อยก็ลุยลูกค้าอย่างเดียวเลย ลางคนก็สิถามข้อยอยู่ดอกว่าเป็นหยังคือบ่ลุกมาแต่เช้าเฮ็ดกับข้าวกับปลา แล้วก็มานั่งท่าลูกค้า ข้อยเคยเฮ็ดมาเป็นครึ่งเดือนแล้วพี่น้อง ลูกค้าบ่เข้า ชีวิตข้อยมันต้องยุ่งยาก คันบ่ยากก็บ่ได้ บ่มีลูกค้า คันมื้อใดยากยาก ถ้าเบิ่งเด้อยามข้อยตากข้าว ยามตากข้าวน่ะเด้อ สิ อั่น แค่แต่ว่าสิไปเคลียร์ข้าวมาแล้ว มันสิเป็นจั่งซี้ตลอด กับยามเข้าห้องน้ำเด้อ ลูกค้าเอิ้นดีดี <laughs> ลางเทื่อเหี่ยวก็บ่ทันแล้ว ชีวิตช่างเสริมสวยก็บ่ต่างกับ อั่น แม่ค้าดอกพี่น้อง บ่ต้องงามบ่ต้องหยังดอก บ่ได้งามดอกแต่ละมื้อ คันตั้งท่ามื้อใดสิมางามท่าลูกค้าบ่ได้ดอก มันบ่ได้ลูกค้า ข้อยเคยเฮ็ดมาแต่ใดแต่ไรมาแล้วตั้งแต่สมัยข้อยอยู่กรุงเทพแล้ว มันก็เป็นแบบนี้ นี่ข้อยสิเฮ็ดแกงอ่อมเด้อจ้ะ แกงอ่อมของข้อยก็สิเหยาะน้ำมันใส่นิดหนึ่งแล้วสิไปผัดเครื่อง เครื่องของข้อยก็สิมีตะไคร้มีข่าตำใส่กันเด้อจ้ะ แล้วก็บักพริก แล้วก็เกลือ ส่วนหอมข้อยก็สิทุบเอา ข้อยสิบ่ตำ ผัดให้มันมีความหอมขึ้นมานะ ให้พริกหอมกระเทียมมันหอม บ่ได้ใส่กระเทียม ระหว่างสิผัดอยู่นี่แหละ ข้อยก็จามเลยพี่น้อง ก็มันสิสั่นงกงกแงกแงกอยู่เนี่ย ถือโทรศัพท์ไปนำเฮ็ดกับข้าวไปนำ บัดทีเจ้าของก็จาม มันก็เลยสั่น พอแต่มันได้ที่แล้วข้อยสิเทน้ำใส่พอจุ เทน้ำใส่ มันอันนั้นนะ แล้วก็สิใส่น้ำล้างครกลงไป แนวแซ่บก็อยู่นำหั้นล่ะ มันสินัว ก็สิใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาร้าลงไปเหยาะหนึ่งแล้วก็ผงนัว มันสิได้นัวส่ำกันนะ ข้อยเห็นลางคนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเพิ่นจั่งค่อยไปปรุงนะ แต่ข้อยว่ามันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ เราเฮ็ดน้ำเรามันพอดีแล้วเราจั่งค่อยมาใส่ปลา ปลานี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ทั้งล้างเกลือล้างสารส้ม นี่ ระหว่างที่ใส่ปลานี่ก็บ่ได้คนดอกจ้ะ มีใบมะกรูดแล้วก็ใบมะขามอ่อน เพิ่มความส้มมันจั่งสิบ่ได้คาวตัดคาวนะ นี่ เคี่ยมันเข้าที่เข้าทางเราก็ปิดฝาไว้จักคราวหนึ่ง พอแต่มันเดือดน่ะนะ นี่มันเดือดแล้วเปิดฝาออกมาก็หอมเลยนะพี่น้อง หอมห่วยห่วยก็เลยเอาบักน้ำกับ อั่น บักบวบลงไป บักน้ำเต้า เราก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอกนี่ เคี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางก็ปิดฝาไว้คือเก่า ปิดฝาไว้จักคราวหนึ่งนี่เปิดฝาออกก็ประมาณนี้เลยจ้ะ พอดี พอดีเป๊ะเลย เนี่ย หอมหอมก็ใส่ผักชีลงไป ต้นหอมลงไป แล้วก็มีผักกะแยงนำพี่น้อง บัดทีนี้มันก็หอมติเนาะ แซ่บติบัดทีนี้ เดี๋ยวสิใส่ข้าวคั่วลงไป อ่อมนี่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะ มันจั่งสิเข้ากัน โอ้ย ถือกล้องนำ เฮ็ดกับข้าวนำพี่น้อง สั่นงอกงอกแงกแงกอยู่ ถือสากันเด้อ อสมสาเบิ่งให้แหน่เด้อ ครีเอเตอร์จำเป็น นี่หน้าตาเพิ่นพี่น้อง สิใส่ข้าวคั่วลงไป มันก็สิอั่วรั่วพอดีนะ กินกับข้าวเหนียว คำว่าอ่อมก็คืออ่อมนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมพอเจาะ กับข้าวบ้านบ้านเราแซ่บเป็นตาหน่าย